สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ อันนี้ลูกค้าสอบถามมาเยอะนะเกี่ยวกับมาร์คสายพานตัว timing ดีเซลนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูคร่าวๆนะ เบื้องต้นนะก็คือตำแหน่ง mark นะจะมีทั้งหมด3จุดนะครับ3จุดนะ อันนี้ flywheel นะครับ ตำแหน่ง mark flywheel แล้วก็ mark ปั๊มนะตัวนี้ mark ปั๊ม แล้วก็ mark เพลาข้อเหวี่ยง mark cam นั่นเอง เราจะดูจากข้างหลังนะตัวนี้นะ ตามนี้เลย ถ้า mark ผิดนะหรือข้ามร่องหรือมันผิดไปเยอะนะมันจะทำให้กระเดื่องหักด้วยนะตัวนี้นะ หลักๆเลยตามนี้เลยนะเนี่ย3ล็อก3ล็อกนะตัวดีเซลนะครับ แล้วก็วิธีการตั้งสายพานนะลูกรอกตัวตั้งนะครับดูนะเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลย ดูวิธีนะ นี่นะครับ วิธีตั้งตัวตั้งสายพานนะ ตามนี้เลยนะ แล้วก็องศา ของมันนะตามนี้เลย เผื่อท่านใดกำลังมองหา mark ทาทาดีเซลนะอันนี้ลงให้เรียบร้อยนะ หน้าตาเครื่องมือพิเศษนะก็จะ ประมาณ นี้นะ เดี๋ยวเราจะให้ดู คร่าว มีหมดนะแม้กระทั่งวิธีการขันนะ ขันตัวล็อกแคมนะ เดี๋ยวเราจะให้ดู mark นะครับ ไอตัวเครื่องมือพิเศษนะ <coughs> จะให้ดูเครื่องมือพิเศษ ตัวล็อก เพลาข้อเหวี่ยงให้ดูกันเห็นๆเลย ว่าหน้าตาเป็นยังไงฮะ นี่ ตัว เครื่องมือพิเศษสำหรับล็อก เพลา ข้อเหวี่ยงตัวบนนะแคมนั่นเองหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ จะประมาณนี้ ลักษณะประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นเบอร์รหัสอะไหล่นะครับ สามารถสั่งทาทาได้นะเครื่องมือพิเศษตัวนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ โอเคอันนี้ก็ลงให้เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะฮะติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะฮะ โอเคครับ ตามคำเรียกร้องนะฮะลูกค้าถามมาเยอะเกี่ยวกับ mark timing นะฮะว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะอันนี้ผมทำคลิปให้ดูเลยตามนี้นะฮะ mark มีทั้งหมด 3 จุดนะฮะถ้า mark เคลื่อนนะฮะอาจจะทำให้กระเดื่องหักได้แล้วก็รถสตาร์ทไม่ติดนะฮะหรือไม่ติดแล้วก็ดับนะฮะประมาณนี้ครับ
Telling all your friends you don't wanna be a friend of me.
เรื่อง รถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุร
You making up lies while am I getting all the penalties? I wanna talk about this.
ี